สวัสดีครับ พาคุณผู้ชมมาชมสวนผักหวานป่า นาการนะครับ ช่วงเช้าครับ ครับ เยี่ยมชม สวนผักหวานในช่วงเช้ากันนะครับ มี ผักหวานที่แตกยอดนะครับ ช่วงเย็น ช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงกลางคืน ครับ ช่วงเช้าครับ มะขามเทศก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะครับ ออกผลผลิตแล้วครับตอนนี้ มะขามเทศเริ่มจะออกฝักกัน เริ่มจะฝักเริ่มจะโตแล้วนะครับ เริ่มจะออกดอกออก ผลแล้ว สวนผักหวานป่านาการนะครับ นี่คือยอดผักหวานป่า นะครับ ที่ยังไม่ได้เก็บนะครับ ตอนช่วงเย็นช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เก็บ เก็บวันเว้นวันนะครับ ก็พอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับยอดผักหวานปีนี้ นี่ครับ ความสวยของยอดผักหวานในช่วงเช้านะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ การใส่ปุ๋ยมูลแพะนะครับ ผักหวานป่าครับ ก็ทำให้ผักหวานนั้น แตกยอดได้ดีนะครับ ปุ๋ยมูลแพะที่ ทำให้ผักหวานป่านั้น นะครับ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเราใช้ มูล ของแพะนะครับ ในการให้ปุ๋ยผักหวาน ก็ต่อเนื่องกันมาสองสัปดาห์นะครับ สองสาม สัปดาห์ได้แล้ว จะเป็นทั้งพืชสวนนะครับ ผักสวนครัวหรือว่า พืชสวนพืชไร่ต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ปุ๋ย ที่ได้จากมูล ของ แพะนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ เป็นปุ๋ย เป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ดๆนะครับ แล้วก็ การละลาย การใช้ย่อยสลายของปุ๋ยก็จะใช้ระยะเวลาหนึ่งนะครับสำหรับการย่อยสลาย ก็ใช้ใบไม้กลบหรือว่าใช้ผ้าคลุมสแลนคลุมก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็รดน้ำกลบ รดน้ำแล้วก็กลบด้วยผ้าสแลนนะครับนี่ครับแบบนี้ มีก็มีดินเศษดินเศษอะไรคลุมบ้างนะครับ แต่ว่าข้างล่างนั้นข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็น มูลแพะนะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่ามันใช้ได้ดีนะครับ ปุ๋ยนี่ไม่ต้องหมัก ไม่ต้องใช้อะไรเจือปนนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ จากที่ เราเก็บมาจากคอกแพะ แล้วก็เราก็นำมาใช้ได้เลยนะครับ ผลผลิตของ ยอดผักหวาน ถ้าเรามี ขนาดของยอดนั้นจำนวนมากนะครับเราเก็บไว้บนต้นของเขาจำนวนมากนะครับยอดก็จะไม่อวบไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเรา แยกออกบ้างนะครับก็คัดยอดออกบ้างนะครับเราจะเก็บไว้เฉพาะยอดใหญ่ๆยอดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับก็จะทำให้ยอดนั้นสวยงามมากขึ้นนะครับ เราอาจจะเก็บใบไว้น้อยนะครับสำหรับ ยอดผักหวานเราไม่ได้เก็บใบไว้เยอะนะครับในแต่ละต้น เพื่อให้เขา ให้ยอดให้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะ แยกในส่วนที่เป็น ยอดที่มีความมีขนาดที่ว่า ยอดของผักหวานนะครับเราพยายามที่เคลียร์ออกด้วยนะครับหลังจากที่เราเก็บสะสมไว้ช่วงระยะหนึ่ง หลังจากนั้น เราไม่ให้มีปริมาณยอดเยอะจนเกินไปแล้วก็ต้องเคลียร์ออกบ้าง นะครับเก็บออกบ้างนะครับเพื่อให้ ยอดเขามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ยอดผักหวานถ้าเราเก็บไว้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับก็จะทำให้ยอดทั้งใหญ่ทั้งอวบ ทั้งสวยงามและก็สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นะครับจากการที่เรา ใช้ ปุ๋ยมูลขี้แพะนะครับ นี่ครับส่วนหนึ่ง ยอดผักหวานนะครับเป็นยอดต้นขนาดใหญ่ นี่เรายังไม่ได้เอาออกจากกระถางนะครับตั้งแต่แรกเกิดแล้วนะครับนี่คือ ลำต้นใหญ่ๆนะครับความสมบูรณ์ของผักหวาน แบบกิ่งตุ่มนะครับ ก็จะมียอดเยอะนะครับ นะครับส่วนหนึ่ง เป็นความอุดมสมบูรณ์ของ ต้นผักหวานนะครับที่ได้ มูลของแพะนะครับไว้ใช้ นี่ครับ วันนี้ก็เก็บภาพอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับมาฝาก คุณผู้ชมนะครับตอนเช้าๆวันนี้ จริงๆแล้วผักหวานนี่ก็จะมีใบเขาใหญ่อยู่แล้วนะครับ ใบผักหวานนี่ก็จะเป็นใบใหญ่ๆนะครับเกือบเท่าฝ่ามือ ใบใหญ่ แต่เราไม่ได้เก็บใบไว้นะครับเยอะจนเกินไปนะครับ ปริมาณสำหรับ ใบของเขาก็พยายามที่เคลียร์ออกในต้นของเขานะครับ นะครับ ส่วน ขนาดของยอดนะครับขนาดของความอุดมสมบูรณ์ของยอด นะครับนี่ครับ วันนี้เก็บภาพมาให้ชมกันนะครับ การให้น้ำการให้ปุ๋ยนะครับเราให้สัปดาห์ละสองครั้งนะครับสำหรับผักหวาน แล้วก็รด ใส่มูลแพะนะครับบริเวณโคนต้นของผักหวานซึ่งเราใส่ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับปุ๋ยแต่ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ปุ๋ยนี่เป็น ชนิดของมูลแพะนะครับ ตรงนี้ก็จะ สร้างความสมบูรณ์ให้กับต้นผักหวานระยะยาว นะครับซึ่งมูลแพะปัจจุบันนี้ก็มีตามแหล่งที่เขาเลี้ยงแพะ นะครับเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ทำให้ เกษตรกรนั้นหันมาใช้มูลแพะ อันเนื่องมาจากมูลแพะนั้นไม่ต้องหมักนะครับ ไม่ต้องหมักแต่ว่าเอาไปหมักได้ไหมครับก็ได้นะครับ เอาไปใช้หมักส่วนผสมของจุลินทรีย์หรือว่าน้ำหมัก ชีวภาพต่างๆได้ผสมกันได้นะครับ แต่ท่านที่ ไม่ต้องใช้เวลาหมัก ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ส่วนของปุ๋ยนะครับส่วนท่านที่มีความรู้อื่นๆนะครับ แนะนำใต้คลิปได้เลยนะครับแนะนำใต้คลิปหน่อยนะครับว่าท่านมีความรู้ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดปุ๋ย เม็ดของมูลแพะเนี่ย นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพด้วยการนำมาวิธีนำกรรมวิธีต่างๆนะครับมาปรับใช้อย่างไรนะครับสามารถที่จะเม้มใต้คลิปได้เลยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ สำหรับสมาชิกที่มีความรู้ ที่หลากหลาย นะครับยินดีที่จะให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมคลิปนี้นะครับได้มีประโยชน์หรือว่าได้รับความรู้สูงสุด นะครับจากการชมคลิปนี้นะครับ ซึ่งข้อมูลของผมอาจจะไม่มี มากมายอะไรมากมายนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกว่า หลายๆท่านก็นำไปปรับใช้แล้วนะครับสำหรับ เรื่องราวของ เม็ด มูลแพะนะครับเม็ดเม็ดเป็นเม็ดปุ๋ยนะครับเป็นเม็ดลักษณะเป็นเม็ดปุ๋ยนั่นแหละครับแต่ว่าเป็นมูลแพะที่ ได้จากคอกแพะทั่วๆไป ซึ่งเกษตรกรหลายๆท่านก็นำมาปรับใช้แล้วตอนนี้นะครับ ต้นชะอมต้นผักหวานนะครับก็สามารถนำมา ใช้กับมูลแพะได้นะครับ ผมตัดสแลนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับห้าสิบคูณห้าสิบ แล้วก็มาคลุมโคลนต้นแต่ละต้นนะครับเพื่อให้ รดน้ำแล้วก็น้ำก็ซึมเข้าไปได้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะ ใช้กับ มูลทั่วๆไปได้หรือว่านะครับใส่ปุ๋ยได้อะไรได้นะครับ ก็มันสะดวกสบายนะครับการใช้สแลนสำหรับ การรดน้ำการคลุมหน้าดินนะครับก็ มันสะดวกมากๆนะครับ วันนี้ก็นำ มาฝากคุณผู้ชม ความสวยงามของ ต้นผักหวานนะครับที่ได้ปุ๋ยจากเม็ด มูลแพะนะครับวันนี้ก็นำภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับว่าเขาได้ผลผลิตจริง แล้วก็ ต่อยอดได้นะครับสำหรับ พื้นที่ที่กำลังสนใจที่จะเลือกใช้ปุ๋ยจากธรรมชาตินะครับ ก็เป็นปุ๋ยเย็นชนิดเม็ด ซึ่ง ถูกกำหนดไว้แล้วนะครับจากแพะนะครับว่าต้องเป็นเม็ดขนาด พอเหมาะนะครับพอควรนะครับสามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับคือปุ๋ย ของพี่น้องเกษตรกรที่สามารถเลือกใช้ได้ ตามสะดวกนะครับตามคอกแพะต่างๆนั้นมีจำหน่าย นะครับหรือ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับ ข้อมูลดีๆวันนี้ เก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่มาชมยอดผักหวานแล้วก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกันแล้วกันนะครับส่วนท่านที่มีประสบการณ์มีความรู้สามารถที่จะพิมพ์พิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะครับแบ่งปันความรู้เพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะครับยินดีสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ มีองค์ความรู้อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้นะครับขอบพระคุณนะครับวันนี้ฝากกดไลค์นะครับกดถูกใจครับกดให้กำลังใจกด Subscribe ช่องติดตามช่องกดกระดิ่งช่องได้ด้วยนะครับ จีรัฐติกุลฟาร์มแพะ Official นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกานต์แสงทอง มีเดีย Channel นะครับทาง YouTube เช่นเดียวกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เยี่ยมชมให้กำลังใจในคลิปนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ